ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์
ไทยไทย Mouth to Mouth ค่ะ
มาทูเมาค่ะ
เช่นเคยพี่แก้วจ๋าสุดๆพิเศษกันไปเลยสำหรับทุกๆวันพุธแบบนี้นะคะเราก็จะมีการสัมภาษณ์สดกันหน่อยนะคะสำหรับเหล่าบรรดานักร้องศิลปินหลายๆท่านเลยที่มีผลงานอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เองเนี่ยเป็นคิวของพี่สาวที่น่ารักนะคะอุ้ยคุยกันกี่ครั้งนี่ก็คือเรียกว่าเวลาไม่เคยพอ
อ่า
เมาส์มันตลอดเลยนะคะแล้วก็คราวก่อนเนี่ยเคยมีโอกาสได้
ใช่ค่ะ
phone in กับพี่สาวคนนี้แล้วนั่นคือพี่ดาวมยุรีนั่นเองในเรื่องของการถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่นะคะ
ค่ะ
ที่เรียกว่าสวยงามมากๆวันนี้เนี่ยเห็นว่าเพลงเสร็จแล้วเรียบร้อยปล่อย เอ็ม วีออกมาแล้วด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมกับมาอัปเดตเรื่องราวนะคะ หลากหลายเรื่องราวกันเลยดีกว่า ตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีพี่ดาวมยุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะน้องแก้วน้องแป้งแล้วก็
สวัสดีค่
จ้า
สวัสดีแฟนๆรายการไทยไทยคลับทุกท่านเลยนะคะ
ะ ค่ะแหมพี่
ค่ะ
คิดถึ
ดาว
ง
คิดถึงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ดาวสถานการณ์ตอนนี้สบายดีไหม
ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วอยู่เป็น <laughs> หลังจากที่เราผ่านมาจะสองเดือนกว่าแล้วนี่เนาะ
อยู่เป็น ค่ะ
จ้ะ
ก็ต้องแบบว่าเอออยู่เป็นแล้ววิถีชีวิตมันมันเริ่มทีนี้พอเราเริ่มเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยกลับไปใช้ปกติก็ต้องปรับตัวกันใหม่อีกแล้วทีเนี้ยเออ
ค่ะ
อืม
ก็ก็เขาเรียกว่าดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรเงี้ยมีอะไรเอ่อทำแล้วก็ทำถึงเวลาก็เข้าบ้านเร็วคือแบบเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนหน้าบ้านนี่ไม่เคยได้นั่งเลย
ค่ะ
แต่เป็นโควิดมาเนี่ยโอ้นั่งหน้าบ้านทุกวันรับลมชมวิวตลอด
จ้ะ โอ
<laughs>
้
จ้ะ
นะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านใช่ไหมจ๊ะพี่วันนี้
อยู่ที่บ้านค่ะอยู่ที่บ้านเดี๋ยววันนี้ก็จบอย่างนี้ก็จะมีถ่ายอีกรายการหนึ่งมาที่
ค่ะ
ค่ะ
บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ อ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
นะก็เรียกว่าก่อนที่จะไปอัปเดตในเรื่องของงานเพลงนะคะพี่ดาวขาขออนุญาตถามเรื่องนี้นิดนึงเห็นกำลังเป็นประเด็น
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่นะคะทางด้าน Facebook ของพี่ดาวเองก็มีการโพสต์เรื่องนี้ด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะซึ่งมี
จ้ะ
organize แห่งหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้จ่ายค่าเครื่องเสียงให้กับน้องชายของเราเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะพี่ดาวคะเล่าให้ฟังนิดนึง
อือฮึ เอาจริงๆก็คือเรื่องเรื่องเนี่ยงานเนี้ยมันมันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอ่ามกราคม
ค่ะ โอ้มก
โอ้
เนาะ
ราอ่ะ
หลายเดือนแล้ว
เออแล้วคืออ่า organize กับน้องชายเราเนี่ยเอาจริงๆก็คือคนสนิทกันค่ะคนรู้จักกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
เออแล้วทีเนี้ยน้องเราเนี่ยเป็นคนรับรับค่าจ้างในการอ่าในการที่จะเอาเครื่องเสียงแสงสีเสียงลงที่นี่เนาะ
ค่ะ
เป็นการเอาแสงสีเสียงลงที่ด้วยตกลงกันระหว่าง organize กับน้องของเรา
ค่ะ
อ่าด้วยความที่ว่าเรากันเองเนาะในราคาที่มันไม่ได้เป็นถูกมากอ่ะบอกแค่นี้เลยว่าถูกมาก
อ่ะ
ค่ะ
น้องเนี่ยคือไม่ได้อะไรหรอกแต่เขาอยากโชว์ผลงานของเขา
อืม
อืม
แล้วน้องเราเนี่ยก็คือไปคนหุ้นคนละครึ่งกับเครื่องเสียงกับเพื่อนเขาแต่เพื่อนน่ะก็คือคือน้องเราเนี่ยคือรับหน้างานมาทุกอย่าง
ค่ะ
อ่ะในการจะจ่ายเครื่องเสียงกับเพื่อนๆแต่ละคนที่เอามาไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงอะไรเงี้ยเอ่อจอทีวีใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยมันก็สิทธิ์ของเขาถูกไหมเขา
อืม
ค่ะ
จะไปจ่ายกันเท่าไหร่น่ะ A รับมา B มีหน้าที่เอานี่มาลงเอานั่นมาลงอ่ะแต่คนที่จะจ่ายเงินต่อไปก็คือ B ถูกไหม
จ้ะ
ไอ้ให้
ค่ะ
A ให้ B คือ A อ่ะอ่ะ B ก็มีหน้าที่เอาเงินเอาอันนี้เอาของมาลงมาลงมาลงถูกปะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะปรากฏว่าเอ๊ะเราก็ผ่านไปแล้วเห็นน้องเราเครียดพี่เห็นพี่ดาวเนี่ยเห็นน้องพี่เครียดตั้งแต่วันงานแล้ว
อืม
ค่ะ
เออเป็นไรทำไมเครียดมันก็บ่นมันก็บ่นผมเครียดพี่ผมอยากตายอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นนะวันแรกที่ทำงานกันนะ
อืม ค่ะ
อืม
วันถึงวันแรกที่พี่ดาวก็แสดงในงานนี้ด้วยพี่ดาวก็ไปร่วมแสดงไปร่วมแสดงในงานแสงสีเสียงนี้ด้วยแล้วก็ในตัวพี่ดาวนะพี่ดาวไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะเรื่องค่าตัวกับเขาเออปกติเนี่ยตัวเราเองอ่ะใครจะมาทำอะไรกับเราน่ะเราไม่ว่าหรอกแต่ว่าอันนี้น้องเราน้องชายเราน้องแท้ๆแล้วก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้าที่จะต้อง
ค่ะ
อืม
เลี้ยงดูเนาะ
ค่ะ
เอองานมันก็เกิดแต่มกราจนเข้าเนี่ยพฤษภาพี่ก็โอเคพี่ก็ปล่อยผ่านพี่ก็คิดว่าโอ้เดี๋ยวก็คงได้ตังค์เดี๋ยวก็คงโอเคกันสรุปกันเดี๋ยวก็คงแบบมันเนิ่นนานมาจนเข้าสองเดือนมันก็บ่นกับพี่อยู่ตลอดว่าเฮ้ยพี่ยังพี่ผมยังไม่ได้เงินเลยอ่ะคุยให้ผมหน่อยอ่ะจนเราดูบอกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมิตรน้องเราชื่อมิตรบอกเอางี้พี่เราจะรู้รายละเอียดมาตลอดเลยว่ายังไงเป็นแบบไหนเขาเอาเปรียบน้องเรายังไงมาตลอดแหละแต่เราโอเคเราก็ปล่อยผ่าน
อืม
ค่ะ
นอกเหนือมากกว่างานนี้เราก็ยังไม่พูดอะไรพี่มันเสียงดังเออแล้วก็แบบว่าจนผ่านจนผ่านปล่อยผ่านจนว่าโอเคมาเข้าสามเดือนแล้วก็บอกว่าเอางี้มิตรเอางี้แล้วก็มีพี่สาวเราคนหนึ่งก็คือพี่พลธาทิพย์เนาะแฟนพี่ยงเป็น
ค่ะ
ทางนู้นเขาก็นับถือเราก็นับถือเป็นผู้ใหญ่ที่ที่เราสนิท
อืม
เอ่อที่เป็นพี่สาวเรามีอะไรแบบบางทีมันมันบากเกินบากกว่าแรงเนี่ยไม่อยากจะพูดเองไม่อยากจะจะจะคุยเองก็เลยให้มิตรน่ะโทรมารายละเอียดมันเป็นมาปัญหากันมายังไง
จ้ะ
โทรไปเล่าให้ให้ให้พี่ทิพย์ฟังหน่อยแล้วก็เอางี้แล้วก็ให้พี่ทิพย์เขาช่วยช่วยคุยกับทางนู้นให้อย่าให้พี่พูดเลยถ้าพี่พูดเนี่ยถ้าพี่พูดถ้าพี่พูดแล้วพี่พูดแรง
อืม
แรงแล้วจะผิดใจกันแล้วดาวพี่ดาวเป็นคนที่แบบโอเคอะไรก็ได้นะแต่มันรู้มามากๆเข้ามากๆเข้ากลัวจะโชะแล้วแรงอ่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เออจะเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบเออโอเคแหละพูดแต่ว่าเราเราเก็บสะสมมาเยอะไงเรารู้ว่าเขาทำอะไรกับน้องเรามาเยอะอ่ะเราก็เลยไม่ยังไม่อยากพูดดีกว่างั้น
อืม
อืม
คุยโทรไปหาพี่ทิพย์เนาะอะไรเงี้ยจะได้จะได้ให้พี่ทิพย์เข้าใจให้พี่ทิพย์ช่วยช่วยพูดให้หน่อย
ค่ะ
เออ โอเคพี่ก็บอกโอเคดาวเดี๋ยวพี่จัดการคุยให้อ่ะก็เลยจากจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เราก็โทรหาพี่สาวเรา
อืม
ค่ะ
แต่พี่คุยแล้วมันบอกว่านัดวันนี้วันนี้อ่ะโอเคจบอ่าพอผ่านวันพอถึงวันนัดก็ถามน้องว่ายังเลยเจ๊ยังไม่โอนเขายังหนี้อยู่นั่นนี่ไปคุยน้องเรากับ
อืม
กับเพื่อนเขาเนี่ย ไลท์แมนเนี่ยไปคุยประมาณจะเป็นสิบกว่าเที่ยวแล้ว
โอ
ก็
ค่ะ
้
สรุปกันไม่ได้เถียงกันตลอด
จ้ะ
พอสรุปก็จะต้องยื่นเอกสารอย่างนั้นต้องยื่นเอกสารแบบนี้เอ้า
แล้ว ค่ะ
แล้วแล้วพอดีเมื่อวันก่อนอะพอลงข่าวไปแล้วนะอะสรุปตรงนี้ก่อนก่อนพอพี่ลง
อ่ะ จ้ะ
เฟซบุ๊ก ไปแล้วเป็นข่าวไปแล้วเขาก็ให้ฝ่ายการเงินเขาโทรเข้ามา
อืม
ค่ะ
โทรเข้ามาเคลียร์พี่ก็บอกว่า พี่พี่ลงไม่ไม่เอ่อไม่ไม่ถูกเอ่อตัวเลขบอกพี่ลงตัวเลขตรงไหน พี่ลงตัวเลขเหรอพี่ไม่ได้ลงตัวเลข แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ลงว่าบริษัทอยู่ด้วย
อืม
ไม่ได้ลงไว้ว่าเป็นใครอะไรลงเพื่อให้มีจิตคุณอ่านมีจิตสำนึก ว่าเฮ้ย เนี่ย น้องฉันนี่มันเดือดร้อนนะ
ค่ะ
อืม
ครอบครัวเขาเดือดร้อนเขามีลูกมีเต้าต้องรับผิดชอบคุณเออระเหยลอยลมได้ไงจะสี่เดือนแล้วถ้าจะให้มันยื่น
อืม
ยื่นเอกสารทำไมคุณไม่ประชุมกันแต่งานวันแรกว่าเอ้ยพวกมึงต้องยื่นเอกสารนะเอาบริษัทนี้บริษัทเพื่อนมิตรยื่นมามามาทำเรื่องเรื่องแบบ อะไรนะเรื่องเรื่องที่จะเบิกเงิน
วางบิน ค่ะ
อืม
อืม แล้วทำไมคุณไม่ชี้แจงกันแต่แรกแต่ด้วยความเพราะเรากันเองไงไอ้ไม่คิดว่าเออกันเองไม่เป็นไรอภิรับมาคุณ organize รับงานกับอำเภอนี้มา เออจะจ่ายเครื่องเสียงเท่าไหร่ระหว่างเครื่องเสียงกับ organize คุณก็มาจ่ายได้เงินแล้วก็จ่ายก็จบไหมคุณน้อง
อืมใช่
ค่ะ
เออมันก็จบแล้วทำไมต้องพอจะจ่ายเงินผ่านไปสองสามเดือนต้องยื่นเอกสารอย่างนั้นต้องยื่นเอกสารทำนี้แล้วเมื่อคืนเมื่อพี่บอกว่าคุณจะให้เขายื่นเอกสารตอนนี้แล้วคุณไปจ่ายเงินเขาอีกกี่เดือนที่พูดอย่างเงี้ยนี่มันเดือนที่สี่แล้ว
ค่ะ
เออ แล้วเขาก็มาพูดกับกับทางไลท์แมนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับน้องชายเราไม่ได้เกี่ยวกับตัวพี่ดาว ใช่ตัวพี่ดาวไม่เกี่ยวแต่นี่น้องชายฉันมันเดือดร้อนพี่อยู่ในเหตุการณ์ทุกเรื่อง
ค่ะ
แล้วน้องเราเป็นคนทำงานไอ้ไลท์แมนมันไม่ได้ทำงานคนติดตั้งคืออีมิดคือน้องเราเป็นคนอยู่หน้างานทำงานนายเอทำงานนายบีแค่เอาเครื่องเสียงมาลง
ค่ะ
อืม
มันการตกลงกันระหว่าง organize กับน้องเราแล้วทำไมไม่จ่ายคุณจะบอกว่า ไม่เกี่ยวกับน้องเราในการทำงานนี่น้องก็เป็นคนโคงานไปประชุมงานไปอะไรงานไลท์แมนหรือเรื่องเสียงมันเป็นคนเอามาลงถูกไหมคุณน้องพี่พูดถูกไหม
จ้ะ จ้ะ พี่ดาวจ๋าแล้วตอนนี้เนี่ยข้อ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปที่มันมันแบบว่าชัดเจนมากขึ้นนี่คือสรุปว่าเขาจะมีกำหนดการว่าจะจ่ายเมื่อไหร่ไงไหมจ๊ะพี่
อ่ะเขาบอกว่าจะขอเคลียร์กับพี่ไลท์
อ่า
อืม
แมนน้องชายพี่พี่บอกว่าถ้าขอเคลียร์กับพี่สี่คนพี่ยังไม่ขอเคลียร์พี่ขอกับพี่ผู้ใหญ่ไปด้วย
อืม อืม
อืม
ณวันนี้พี่คุยกับพี่สาวพี่เมื่อวานเขาก็โทรมาจะให้มิตรแล้วก็ไลท์แมนก็ไปคุยบอกว่าคุยไม่ได้หรอกถ้าคุยกันอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นการคุยไม่จบยังไม่สรุปคุณเรียกน้องเราไปคุยไม่รู้กี่สิบเที่ยวแล้วอ่ะก็ไม่สรุปกันก็
อืม อ่า
ค่ะ
ทะเลาะกัน
ค่ะ
เออ อ่ามาเมื่อเช้านี้เราก็โทรหาพี่เราบอกเออ พี่พี่สาวเราบอกว่าเนี่ยมันโทรมาว่าให้มันโทรไประหว่างไอ้นิดกันนะคุยกับเรายังคุยกับพี่เราไม่จบว่ามันไม่จบดีไม่ดีจะเป็นการทะเลาะกันฆ่ากันตายตรงนั้นตรงนั้นจะอีกเนี่ย
อืม
อืม
เพราะเรารู้นิสัยน้องเรามันเก็บกดมากๆคนเรามันเก็บกดเยอะๆเนี่ย
อืม
มันมันสามารถมันสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในชั่ววิบตาได้นะ
อืม
คือคือแบบขาดสติอ่ะมันไม่สรุปจบสักทีมันคือเรารู้นิสัยน้องเราอ่ะมันนั่นแหละอย่างที่ดาวลงข่าวไปว่ามันเครียดนะมันจะฆ่าตัวตายมามาหลายครั้งละเพราะมันคือว่ากูทำอะไรไม่ได้ทำไมกูทำงานแล้วกูไม่ได้เงินทำไมมันไม่ทำอย่างนี้กับมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืม
เนาะ
ก็คือพี่แค่ว่าเอองั้นจะถ้าจะคุยคุณคุณสามคุณคุยกับเราเนี่ยน้องเราเนี่ยคุณจะเคลียร์มาเลยไหมล่ะเออไม่ใช่เอาบินมาเอาเงินเอาเงินจ่ายอ่าแล้วมีแต่บอกว่าค่าอะไรนะมันมีจะมีเรื่องการซ้อมการแสดงมีศิลปินดารามาเป็นร้อยชีวิตเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเห็นได้ข่าวน้องเนี่ยน้องน้องสะใภ้เราก็ไปช่วยนางในแผนกกันว่าไปซื้อนั่นซื้อนี่ดูแลเรื่องจ่ายอาหารซื้อกับข้าวซื้อนั่นช่วยเขา
อืม
ก็โอนเงินไปให้น้องเราซื้อมาให้นักแสดงมาให้ดาราศิลปินกินเกี่ยวกับค่าค่ากับข้าวค่านั่นค่านี่บอกว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินที่ว่าเครื่องเสียงเป็นคนเบิกเพื่อมาจ่ายค่ากับข้าวให้กับนักแสดงศิลปินมันถูกต้องเหรอมันไม่ใช่
อืม นะ
เขาอยู่แค่เครื่องเสียง
นะ
เนี่ยเป็นหนูได้ข่าวมาอย่างนี้อีก
อืม
นั่นน่ะสิเนาะพี่ดาว
ก็ยังคงต้องรอหา
เรียกว่าต้องยังไม่เคลียร์กันชัดเจนเออ
บทสรุปจุดจบกันต่อไปนะ
ยังไม่
นะ
คะ
จบพี่ดาวอยากสรุปจบคือมีผู้ใหญ่ไม่ใช่ว่าเป็นคุณเรียกน้องเราไปเรียกให้มันไปแล้วสรุปกันมันก็ไม่จบนะ
ค่ะ
อืม
มีไม่ดีเดี๋ยวทะเลาะกันตายอีกอ่ะฆ่าตาย
นั่นน่ะสิ
อืม
อีกนั่นน่ะ
อ่ะพี่ดาว งั้นเดี๋ยวพี่ดาวให้พี่ดาวกินน้ำก่อนนะคะ แล้วจากนั้นพี่ดาวนี่อารมณ์อารมณ์เริ่มขึ้นแล้วพี่ดาวใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนเออ
<laughs> เราฟังเราก็ขึ้นตามเออเราขึ้นตามพี่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ งั้น
มาพูดถึงเรื่องของผลงานเพลงกันบ้างนะคะพี่ดาว
งั้นก็เรื่อง เนาะใช่เรื่องนี้ถือว่าพักไว้ก่อนเนาะพี่ดาวเนาะ ถือว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตมากขึ้นกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ดาวในประเด็นนี้อีกอีกสักหนึ่งรอบเนาะพี่ดาวเนาะ
ไม่ไม่หรอก
ค่ะ
พี่ดาวไม่ได้อยากมีปัญหาไม่อยากไม่
ค่ะ
ค่ะ
ให้ทำเขาเสียหาย
อ่า
ค่ะ
ตรงเพื่อให้เขามีจิตสำนึกแค่นั้นเองว่าเออมันควรจะจ่ายเขาแล้วมันควรจะจบไม่ใช่ว่าต้องมายื่นเอกสารอย่างนั้นยื่นเอกสารอย่างนี้มันไม่ใช่
ค่ะ เนาะอืม
อืม
เออว่าเดือดร้อนคนมันทำงานจบมันก็คืออยากได้เงินเนาะ
ค่ะ อ่า
อ่าแต่คิดว่าน่าน่าจะคลี่คลายได้ในเร็ววันเนาะพี่ดาวเนาะ
เออ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่ดาวแล้ว
กับประเด็นนี้นะจ๊ะ
แล้วพี่ก็จะโอเคลงเคลียร์ให้เขา
ก็น้องชายด้วย ค่ะ
จ้ะ
ว่าโอเคงานนี้จบแล้วเนาะต้องได้รับเงินแล้วถ้างั้นโอเค
จ้ะ
อ่า
นะ
แล้วก็ขอบ
อ่ะโอเคจ้ะพี่ดาวเดี๋ยวขอขออนุญาตมาที่เรื่อง เอ็ม วี กันบ้างเนาะวันนี้นะ
ได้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 
ค่ะ
จ้า
ล่าสุดที่เราเพิ่งอัปเดตกันไปนะคะว่าพี่ดาวกำลังถ่าย
อ่า
เอ็ม วี กับการ cover เพลงกอดฉันก่อนลาค่ะพี่ดาวพูดถึงผลงานเพลงนี้นิดนึงค่ะ
อ่า
เอ่อสำหรับเพลงกอดฉันก่อนลานะคะมันก็เป็นของบริษัท
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอส หนองเฮียจำรักผู้ที่ถือถือลิขสิทธิ์เพลงลูกทุ่งหรือว่าลูกกรุงสตริงเป็นพันๆเพลงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
ก็ด้วยความที่ ลิขสิทธิ์เพลงของของพี่ดาวเนี่ยอยู่กับที่เฮียเนี่ยหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นมีเมีย แล้วไม่เอาเพลงเดี๋ยวไฟช็อตตั้งแต่ตอนเป็นของอาจารย์ธีรพันธ์อ่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่
อืม
เอาลิขสิทธิ์มาให้บริษัท อาร์ เอ็ม เอส ดูแล
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนโดยการเราไปร้องนี่ให้ให้กับเฮียเขา
ค่ะ
เออแลกเปลี่ยนกันโดยเฮียไม่มาเก็บลิขสิทธิ์เพลงกับพี่ดาวอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็ก็เลยโอเคยินดีอะไรเงี้ยนะคะก็เลยงั้นถ้างั้นก็หนึ่งในนั้นก็มีเพลงกอดฉันก่อนลา
ค่ะ
จ้ะ
เออแล้วก็เพลงเอ่อยากจะหักใจลืมเอ่อสายเกินไป เอ่อแล้วก็ เอ่ออะไรอะโกหกสายตาสายตาโกหกอุ้ยหลายเพลงเลยสิบกว่าเพลง
ค่ะ
โอ้หลายเพลง
ก็หนึ่งในนั้น
อืม
พี่ก็เลยขอเฮียว่าขออนุญาตเอาเพลง กอดฉันก่อนลาถ่ายเป็น เอ็ม วี โดยพี่ดาวซิงเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเฮียโอเคก็เป็นการถ่ายทำโดยทีมของพี่แจ็คเอ่อเอ่อทีมของพี่แจ็ค
ค่ะ
เอช ดี ถ่ายมาถ่ายให้
ค่ะ
ก็ก็เป็นเรียบมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็คือมีมีเนื้อเรื่องเนาะเอ่อมีเนื้อเรื่อง มีเรื่องและอีกอีกเวอร์ชันหนึ่งพี่แจ๊คก็ก็ตัดเห็นว่าวิวมันสวยภาพสวย
อืม
ค่ะ
แจ๊คก็เลยตัดเฉพาะพี่ดาวซิงเดี่ยวอันมาออกมาเออ
อืม
ก็เลยทั้งนั้นก็เลยขออนุญาตเฮียว่าเอางั้นขออนุญาตเอา เอาที่ตัดซิงเดี่ยวเนี่ย ภาพมันสวยเนี่ยเอามาลงใน YouTube พี่ดาวนะอะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
จ้ะ
มันก็เลยกลายเป็นสองเวอร์เออสองเวอร์ชันว่าใครอยากจะเลือกดูถ้ามีเนื้อเรื่องก็ก็อีกอันนึงอีกอันนึงเวอร์ชันหนึ่ง
อืม อืม
แต่พี่ดาวก็มี sync แต่ว่าอีกอันนึงก็คือเวอร์ชันที่พี่ลงใน YouTube ดาวดาวมยุรี Channel
จ้ะ
ค่ะ
เอออันเนี้ยจะไม่มีเนื้อเรื่องอ่านะคะ
อืม จ้ะ เห็นแล้วโหสวยมาก แล้วเห็นว่าพี่ดาวปลื้ม เอ็ม วี ตัวนี้มากๆด้วยนานๆจะเห็นพี่ดาวออกไปถ่ายแบบ outdoor ใน เอ็ม วีของตัวเอง
ค่ะ
จริงๆอ่ะพี่ดาวเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าเข้มเขาเรียกว่าอะไรมากเรื่องเรื่องในการถ่าย เอ็ม วี outdoor เนี่ยแบบถ้าแสงไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
คือแสงข้างนอกมันได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในการคุมโทนแสงให้จะให้สวยเนี่ยพี่ดาวเป็นคนหนึ่งที่ที่มากยากมากๆ
อืม
แต่ด้วยความที่ณวันนั้นไปแล้วโอวิวมันสวยเนาะอะไรเงี้ยวิวมันสวยทุกอย่างมันมันเออโอเคก็เลยปล่อยผ่านก็เลยภาพมันสวยวิวสวยก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ เนาะ
ก็ถือว่าเป็นการทำงานให้ให้กับ อาร์ เอ็ม เอส เขาเป็นการแบบเนาะเฮียเขาก็ให้อนุญาตให้เราเอาเพลงมาร้อง
ค่ะ
หลายเพลงอะไรโดยไม่เก็บลิขสิทธิ์เราอะไรเงี้ยก็เออมันก็โอเคเนาะอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
จ้ะ
เงี้ย
เพิ่งปล่อยมาไม่นานเนาะพี่ดาวเนาะน่าจะประมาณยี่สิบกว่าๆเมษาป่ะคะเพลงนี้
ยังไม่ถึงเดือนยังไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือน
อ๋อเพิ่งปล่อยมันหมาดๆเลย
อ่า ก็สามารถรับชมได้ผ่านทางช anel ของพี่ดาวเองสำหรับ เอ็ม วี ที่เป็นเอ่อพี่ดาวซิงร้อง
สิงลอง
ถ้า
เนาะ
ค่ะ
มิลี Channel ก็ฝากด้วยฝากมากดไลค์กด subscribe ให้ด้วย
จ้า
ค่ะ
เพราะว่าคนยังตามน้อยอยู่เลยเพราะอันเก่าโดนแฮ็กไปก็เลย
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ
อื้ มน่าเสียดาย
ค่ะ นะ
นะคะก็ฝากมากดติดตาม channel ใหม่ด้วย
อืม
ใช่
นะคะ
ค่ะแล้วเห็นว่ามีเพลง
ค่ะ
cover เพลงอื่นให้ได้ฟังกันด้วยใช่ไหมพี่ดาว
อ่าหลายเพลงเลยเมื่อกี้พูดถึง
ในดาวมยุรี Channel ก็จะมีเพลงที่ให้กำลังใจก็คือเพลงกำลังใจของโฮปนะคะ ก็เลยได้พี่น้องเก่งทัชยะมามาร่วมมาร่วมกันเหมือนแบบว่าเรายังไม่ได้ถ่ายเป็น
ค่ะ
เอ็ม วี ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็มีเพลงเราจะผ่านเรื่องร้ายไปด้วยกันเพลง
อืม
ค่ะ
เวลา แต่ว่าก็เลยไหนๆเก่งมาแล้วก็เลยให้เป็นทำเป็นแนวร้องคู่กันช่วยกันร้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
มันเป็นเหมือนเป็นเพลงให้กำลังใจในช่วงวิกฤตโควิดตอนนี้เนาะ
ค่ะ
เข้ามากดฟังได้ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเพลงที่ เป็นคนที่ชอบเพลงที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
อ่
อ่
ก็
า
า
เพลงหนุ่มมาอีกเพลงนึงคือเพลงเพลงปล่อย
ค่ะ
ร้องในสไตล์อ่ามายุรีแต่ไม่ได้เป็นเป็นลูกทุ่งจ๋านะคะ ก็ในสไตล์
ค่ะ
นี้ เออแล้วก็มีเพลงที่ตัวเองชอบรักมากก็คือฉากสุดท้าย
ค่ะ
อืม
อันที่จะเอามาร้องลงใน YouTube แบบนี้ค่ะ
อืม
ก็นั่นแหละ ก็เลยได้ได้มีโอกาสทำก็ได้พี่เหน่งจิรวัฒน์ตาลพุ่ม เขาทำดนตรีให้ อ่า นั่นแหละกดเข้ามารับฟังกด อ่า กดไลค์กดแชร์ไปได้ สองเพลงนี้ โดยเฉพาะเพลงปล่อย เอ้ย สามสี่เพลงนี้สิ เพลงปล่อย ฉากสุดท้าย เราจะผ่านเรื่องร้ายไปด้วยกันกำลังใจ
ค่ะ
แล้วก็เพลง เอ่อ กอดฉันก่อนลา อันเนี้ย
อืม
อยู่ใน YouTube ดาวมยุรี Channel นะคะ
ค่ะ
จ้า นี่แล้ว
ก็ไม่พลาดความสวยงามอลังการแล้วก็เสียงร้องที่ไพเราะแน่นอนสำหรับผลงานของพี่ดาวนะคะ
แน่นอนเรียกว่าทำ channel มาเนี่ยอ่าเอาใจแฟนๆแฟนคลับโดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าช่วงนี้พี่ดาวซุ่มอีกแล้วเตรียมเพลงใหม่จริงหรือเปล่าคะพี่
แล้วก็รู้ โอ้ ใหม่มากใหม่
อ่า
อ่า
ที่เพลงนี้ถ้าไม่ดีจะไม่ออกเลย
ค่ะ
จ้า
ว่าจะเป็นทั้งเพลงดนตรีสีสันเสื้อผ้าหน้าผม
โอ้โห
ค่ะโห
มาความเป็นดาวมยุรีอีกครั้งหนึ่งเออขออุบไปก่อนไหม
ค่ะ
อ่ะได้ได้ได้
ครั้งนี้พี่ดาวทุ่มทุนสร้างเองเลยไหมคะพี่
ใช่ อันนี้ทุ่มทุนสร้างเอง ทุ่มทุนสร้างเองเลย
นี่ล่ะ
แล้วก็เพลงเนี้ยออกมาจากไอเดียความคิดของของของดาว แล้วก็กับอาจารย์ก๊อฟน้องอาจารย์ก๊อฟอีกคนหนึ่งที่เขามีแบบ เอ่อ เป็นคนที่ทำเรื่องชุด อ่ะ เอางี้แขกสวยมาก
ค่ะ
ชุดไทยสวยมาก
ค่ะ อืม
เป็นอลังอะนะคะ แล้วก็น้องก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าคนเรามันต้องเป็นสาย สายองค์เทพด้วยกันเนาะ
ค่ะก็จะแบบว่าสื่อสารกันง่าย
อ่า อ่าเข้าใจ
นะคะ
ใช่ไหม
น้อง
พี่ดาวแย้มๆนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้าคะ
เร็ว เป็นความเป็นดาวมยุรีนี่แหละ
อันนั้นแน่โอ้ย
ดาวมยุรีเกิดจากอะไรล่ะเกิด
เออเออ
เอ้ยอยาก
สะโพกมาเลยเพราะพูดถึงพี่ดาวมยุรี
นั่นน่ะสิชุด ชุดต้องมาเต็มแน
ต้องสารีมาเออ
่ๆนะอันนี้เราติดตามนะพี่ดาวนะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ค่ะ
อัปเดตกันเรื่อยๆ อืม
จ้า
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ดาวมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับไทยไทยคลับนะคะช่วงนี้ให้พี่ดาวฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่องานให้กับแฟนๆไทยไทยคลับหน่อยค่ะ
จ้า ได้ค่ะ อันแรกเลย จริงๆงานโชว์ก็ยังรับอยู่นะคะ ติดต่อไว้ได้เลย
ค่ะ
อ่
<laughs>
บ
า
เก็บไว้ให้ที
อกเบอร์ได้เลยค่ะพี่ดาว
ก็ฝากเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า แล้วก็ติดตาม
ค่ะ
อ่า YouTube ดาวมยุรี Channel ด้วยนะคะ พิมพ์ว่าดาวมยุรี Channel ภาษาอังกฤษอันหลังก็จะขึ้นมาเลย
อืม
ค่ะ
ทุกผลงานเพลงอยู่ในนี้ แล้วก็ ไอ จี Instagram นะคะ ดาวมยุรีก็ D A O underscore M A Y U R W E อันนี้ก็อยู่ในนี้เข้ามา follow ได้ แล้วก็ดาวเอ่อดาวมยุรี Facebook อันนั้นเป็น
ค่ะ
จ้ะ
ภาษาไทยแต่มียอยักษ์การัน
อืม
Facebook นี่มันก็อาจจะเต็มหน่อยนะคะ แล้วก็ติดต่องานโชว์เบอร์เนี่ยมีหน้า Facebook หน้า ไอ จี มีเบอร์
ค่ะ
อ่า
มีเบอร์ติดต่องานทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณ
ได้เลยค่ะ
น้องแป้งน้องแก้ว ขอบคุณไทยไทยคลับที่ไม่ลืมกันนะคะ
ขอบคุณพี่ดาว
ขอบพระคุณค่ะพี่ด
ขอบคุณ
เช่นกันค่
ทุกคนด้ว
าว
ะ
ยจ้า
ค่ะ
ค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ดาว
เช่นกันค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่
โคติดตามแล้วเจอ
ค่ะ
ะ
กันนะ
จะเจอกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหม่
ก็เดี๋ยวรอมาเจอกันที่สตูดิโอนะคะ
นั่นน่ะสิคะ คุยกับพี่ดาวครั้งไหนนะคะ เรียกว่าเวลาไม่เคยพอจริงๆนะคะ
อ่าคุยสนุก
อันนี้ แหมคุยเมาท์มอยกันแบบมันจริงๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าสรุปแล้วจะเคลียร์ยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ให้หาจุดลงตัวที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ เนาะขอบคุณช่วงนี้กันด้วยนะคะกับไทยไทย Mouth to Mouth ของเราค่ะ
Mouth to Mouth ค่ะ
ไทยไทย Mouth to Mouth